ว้าย ถ้ำขนาบน้ำนะคะ
เยียบตรงไหน
ตัวจริงหน้าตาไม่ดีเลยนะคะ
อ้าว
อุ๊ย อุ๊ยมันเอานะมันเอานะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ จีจี
เราจะต้องเดินไปโต๊ะ
เอาไง
ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันเตาจ้า Oh my gosh
นายสวยมากเลยอะดูทะเลเลย
วิวทะเลเลยหนู
หนูอะ
เอ้า
君の虜になってしまえばきっと
ดูสิเหมือนในหนังเลยอะ ทำไงดีอะ Oh my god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  Aria Aria this way this camera Aria อันนี้เป็น Aria Aria อันนี้เป็นนี้ปรายาปรายาพี่ปูอันนี้เป็นอารยานี่เป็นปรายา
ไม่อยากเป็นพี่ปรายา
<laughs> สวยเซ็กซี่ซูซ่า
แม่แซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่ากันนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามาพร้อมกับคอนเทนต์ช้อปปิ้งในงบ1 ล้านบาทนะคะ
เนื่องในความพิเศษเลยคะเนี่ย1 ล้านบาท
เนื่องในความพิเศษก็คืออยากใช้เงินเพราะเงินมันเยอะ
Oh my god
ทำไมเป็นเงี้ย
เพราะอะไรนะเลขาเขาชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรวะที่มีปัญหากันปะ
โอ้ยไม่ใช่วันที่มีปัญหาดิ เมย์ไม่ใช่คืออะไรวะ
ไม่ค่อยได้ดูอะไปอะ
ลืมหยิบแว่นมาตาจะระเบิดตาจะระเบิด
ตาระเบิด
เอ้ยฉีดอยู่เนี่ย
ฉีดไปปะเยอะไปปะ
ไม่อะชอบฉีด
โหสวยมากชอบฉีดไง
ทำไมฉีดภาพอย่างเงี้ย
เหมือนภาพน้ำว่าวเลย
อ๋อเอา
อุ้ย
เอ้ยโอ้ยอะทันเรื่อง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 
พี่บิ่มคะอันนั้นคือนกอะไรคะ
นกอินทรีขาวปะถ้าจำไม่ผิดนะ
นกอันนี้กม0 KM
ย่อมา
เขาเขียนอยู่ หน้าเมือกว่า
เฮ้ย energy drop แต่เช้าเลยเหรอ
ตาจะระเบิดบ้างไอ้เหี้ย
ก็มีแว่นก็ไม่ใส่ใส่ดีๆ
ไม่อะฉันเอาหยิบมาแล้วร่อนไปคว้ามาแล้วตอนไหน
คว้าอะไร
คว้าแว่นอันเนี้ย
ฉันซื้อมาใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะกูจำได้เพราะตรงเนี้ยมันเป็นสีแดงที่ผมสีกู
กูสั่งมาจาก Shopee มาเซตนี้เลย
ไม่ใช่อันนี้ที่ร่อนให้ฉันแล้วฉันเอาไปใช้ไง
ไม่รู้เหมือนกันสั่งมาเหมือนเดิมเลยนะ
สีปลายมันไม่เป็นมันเป็นสีส้มแต่เนี้ยมันติดสีผมโก้นี่
เอาของมึง
ไม่ใช่เอ้าพูดจริงๆแต่ว่าไม่ใช่ เอาไปเถอะพี่แบ่งกันใช้
สั่งมา3 อันอย่างเงี้ยแต่ไม่อยู่ที่กูสักอัน
ใช่ไง
3 อันนั้นอะ
เนาะ
ไม่ไหวตาจะระเบิดมาก
เราจะไปไหนวะเอ้าเราจะไปไหนกัน
เนี่ยเขาขนาบน้ำ
ก็
นู่นน่ะเหรอ
สองลูกแล้วล่ะ
อ๋อที่อยู่ตรงเราจะไปตรงกลางเหรอพี่
ต้องแก้มาแก่
แย่
เราจะไปที่ถ้ำขนาวน้ำขนาว
นี่แหละพิธีกรตัวจริงท่านเขม่านะ
เราจะไปที่ถ้ำขนาบน้ำนะคะซึ่งในถ้ำขนาบน้ำเนี่ยเขาบอกว่าอะไรคะคุณมะนาว
มันมีไมโครมนุษย์ยักษ์
นี่ไงมนุษย์ยักษ์
<laughs>
มนุษย์ยักษ์
โอ้มนุษย์ยักษ์
เขาบอกว่ามันมีโครงกระดูกคนยักษ์ที่มันแบบสูงประมาณความสูงเนี่ย 6.5 เมตรก็คือ 605 เซนติเมตร คุณผู้ชม Amazing สุดๆ เอาแล้วอีดอกก็คือทริปเนี้ยกลับไปกรุงเทพมาขับเรือไปละพอนั่งเรือทุกวัน
มา8 วันนั่งไปแล้ว9พอนั่งเกิน
โอ้ยไฟช็อต
ได้ค่ะ
ไม่จับพี่เธอจะจับพี่เขาไฟช็อต
ไฟแรงสูงค่ะ
ว้าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ้าวอีสัตว์
เก็บภาพยี่ปิ่มไว้ด้วยเก็บภาพยี่ปิ่มไว้
หนีออกอีก
ด้วยค่ะ
ว้าย
เรือออกแล้ว
เฮ้ย เรือนี้มีแต่กระเทยค่ะงงสุด
โอ้ยแฟนเขานั่งด้วยกันอีกแล้ว
ๆโอ้ย
มาดูก่อนนั่ง
โมไปนั่งหน้าแล้ว
เออ หล่อนต้องนั่งหน้าค่ะ
เอากระเป๋าโยนออกมา
ไม่
เห็นเขาอ่ะแล้วหนูก็แพนซ้ายแพนขวาไป
ไม่เห็นเขาเห็นเราหน่อยก็ดี
เห็นแต่เขาไม่เห็นเราเลยนะ
ว่าแล้วก็ไป
ไอ้บิ่มไอ้บิ่ม
พี่บิ่มต้องอยู่กลาง
คุณพี่ไม่ไปด้วยกันเหรอคะ
ไอ้บิ่ม
ปล่อยตัวเลยครับ
กลัวเอเนจีไป2 เม็ดอะเมื่อกี้
ขึ้นเลยพี่โมไวเลสอยู่ไหนพี่โม
โมไว้เลยเหรอ
อ่ะระหว่างเดินทางติดด้วย
อยู่บนรถตู้
ฮัลโหล ให้พี่เทพพี่เทพ
อ่ะ J1 พี่เทพ J2 จ๋า
J3 บุ๋มบิ๋ม
ไม่มี
ไม่มีเป็นแบบนักท่องเที่ยวที่จะออกทีวีด้วย
เจกีนี่ค่ะอันเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะเจ สัญญางค่ะ
เจมนทนค่ะ
โอ้ ยอดจ้า
เขาบอกว่าเรือลำเนี้ย นักเขาเป็นชาวต่างชาติด้วยเขาอยู่มาเป็น15 ปีแล้วอ่ะ
แล้วตอนนี้ยังอยู่
กินนอนอยู่บนเรือเลยอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
เขายังอยู่ปะมึง
อยู่ยังอยู่
ยังไม่
แล้วเขาไม่โดนไล่เหรอ
ไม่เขาก็แบบอยู่ลอยลำอยู่เนี้ย
ไม่ได้ save นะ
โอ้ยโอ้ย
เยียบตรงไหนไม่ความ
ไม่เลยไม่ความไม่เลยไม่ความไม่ความขยับไปทางซ้ายไม่ความไม่ความ
กูเสียวว่ะไอ้เหี้ย
สนุกโอ้โหแล้วพี่ไปขึ้นก็ มึงก็จับแล้วเนาะ
หนีพี่จับลูกมะพร้าวเลยพี่
ท
างขึ้นถ้ำเขาขนาบน้ำครับ
เสียวมากเลย
มีฝันนะฝันนะกลัวมากไม่ฝัน
มีเสียงกระชี
หนิงฝันนะ ฝันน่ากลัวมาก ในฝันนะ มีเสียงกระซิบเรียกหนิงว่าบุญปลื้ม บุญปลื้ม เจียนทำไมชื่อบุญปลื้มมันถึงติดหูหนิงจัง มันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้อะ
ทำไมฉันเป็นผู้มันถึงอยู่ในหัว
Energy 2 เม็ดแบรนด์ซุปไก่สกัด1
กูเห็นแดกอะไรก็ดีหมดอ่ะ เหนื่อยอ่ะทุกคน มันแบบว่าหมดอะไรในชีวิตอ่ะ อุ๊ยแดดว่างมาก
อะไรอ่ะไอ้อ่ะ ร้อน
อ๋อเออ
อันนี้นี่เป็นแบบเป็นบล็อกแบบว่าติดแกรม
บล็อกโบกัสอันเนี้ย
บล็อกว่าติดแกรมไหม ที่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่เดินได้ไหมเหนื่อยอ่ะ รอตรงนี้
ทำไม่ดูแค่นี้แหละ ที่เหลือซื้อเอมาโต้นะคะข้างบน
ซื้อฟุตได้ไหม
ได้
ไม่เราพูดตรงนี้ให้เยอะที่สุดแล้วที่เหลืออินเสิร์ตเป็นฟุตซื้อ
เข้าใจไหมคะคุณตัด เหนื่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เต้นอีกเหรอ
จะพาอะไรวะ
ของร้องใต้เหรอ
ไปเที่ยวทะเลไปทะเลไปกับป้าลัง
พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการัง
โดยแฟชั่นมาก ตีทะเลให้ลิงเต้นเร็ว1 2
มนุษย์นะเหมือนลิงซีน1คัน1เทค2
ไหนบอกไปตลกไง ลิงจักจักสวัสดีค่ะ พี่จ๋ากับพี่เทปอะคะ
ตัวจริงหน้าตาไม่ดีเลยนะคะ
ทำไมพี่ โดนแน่ภาพโดน วิธีกินโออิชิแบบใหม่
ทำไงดีอะ
วิธีกินโออิชิ
กลัว
เดินไปเลยเดินไปเลยเอาจริงก็กลัวนะ บุญปื้มอ่ะ <laughs> มันเสี่ยงกับชิปอ่ะ ป่าในเมืองโอ้ my god นี่เขาบอกว่าเป็นป่าในเมืองนะทุกคน
ป่าในเมืองนะคะจังหวัดกระบี่เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายของทางทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ก็จะมีเหยี่ยวแดงนะคะ
เป็นน้ำน้อยนี่กินน้ำน้อยเยี่ยวแดง
จางมากจางเหมือนเยี่ยวเลยดอก
จางมาก
แล้วก็อันนี้นะคะถ้าใครเคยดูเรื่องธี่หยดนะคะ ตรงนี้เป็น
อ้าว
อันนี้ตัดผมทรงอะไร
มะฮอกเหรอ
มฮอก
สีแดงมะฮอกกานีคือเป็นนี่ต้นมะฮอกกานีเหรอเป็นแดงนี้เหรอแดงไหน
แดงไหน
ไหนล่ะส่วนไหนอ่ะ
ข้าว่าน่าจะเป็นลายไม้ข้างในมัน
น่าจะใช่มีห้องน้ำไหมโหจริงๆอ่ะก็โอเคนะเอ้า <laughs> ไกลเกินนะคุยกันไม่รู้เรื่องอันเนี้ยเดินเร็วเกินอ่ะ <laughs> ก็ขามีแค่เนี้ยอุ้ยสวยนะสถาปัตยกรรมจากธรรมชาติอ่ะนี่คอมพูสุดๆคนไหนเนี่ยหรอมายุดยักษ์มายุด <laughs> โอ้ยเอาไปถือดีถือไปเดี๋ยวเนี่ยอยู่ตรงกลางแล้ว ถือแยกขึ้นไป
ตาตุ่มเนี่ยตาตุ่ม
อุ้ย อุ้ยมันเอานะมันเอานะ
อะไรอ่ะ อุ้ยฉันกลัว ฉันไม่กล้าเอารองเท้าอ่ะ
แม่ น้ำหนู
ไม่เป็นไรให้มันถือมามันจะไล่จับดีกว่า
ให้มันซื้อน้ำมาแล้วค่ะ
มันแย่งของกินจะเอา
อืม
อยากกินทำไมไม่ซื้ออ่ะ
แย่งน้ำหนูอะแม่
นี่น้องมาจากไหนกันเอ่ย
กรุงเทพค่ะ
จากแบงคอกเลย
Yes Bangkok City แล้วไม่มากล้องหนูหน่อย
ยินดีต้อนรับค่ะเราอยู่หาดใหญ่
อ๋อ
อันนี้อร่อยมาก ไก่ทอด
ไก่ทอดหาดใหญ่
ตรงสถานีรถไฟ
ใช่แล้ว
เดชา
ไม่ใช่เดชา <laughs> โดนทิ้งแล้วอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันตาม
มันกินน้ำกูอะ
เขาบอกว่านี่บอกว่าแบบมันขโมยเขาบอกว่าก็ให้มันกินสินี่ก็บอกอยากกินไม่ซื้อเองเขาก็บอกว่า ก็ให้เงินมันสิอยากมีเงินก็หาตังค์ พี่คะ กูตบจริงนะลิงก็ลิงเหอะ ทุกคนหน่อยอ่ะ หน่อย
มันหยิบโทรศัพท์หนูนะ หนูจะสู้
มึงเคยเห็นคลิปไอ้นี่
นักเลงอ่ะ
ที่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขนมจีนโกจอยนะคะทุกคน
นี่ค่ะ
เหนือคลองจังหวัดกระบี่กระจายนะคะ
แต่ว่าก่อนจะพูดถึงร้านขนมจีนเมื่อกี้เราประสบภัยอะไรในรถตู้
คือว่าดิฉันนั่งรถตู้นะคะข้างหลังฉันเป็นพี่โมเป็นตากล้องขึ้นภาพ ก็คือเราได้กลิ่นแปลกๆนะคะแล้วสักรู้สึกเหมือนกลิ่นตีนอับๆเราไม่ได้คิดอะไรว่าไม่คิดว่าจะมีใครกล้าทำแบบนี้พี่หมายความว่านาวได้กลิ่นตีนไหมแล้วเขาบอกว่าไอโมถอดรองเท้าเหรอใช่ ชัดเลย เลมอนคิดว่าเลมอนคิดเป็นคนเดียวกินเพราะกูนั่งดมเหมือนไทยไง
คงไทยกินไปกัน
แบบมันหรือว่าแบบมันอับหรือว่าอะไร อย่าทำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจำไว้นี่เป็นกรณีศึกษานะ
ไปกินไก่กัน
ทุกคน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  ว้าว
หยิบไปแล้วไม่รับคืนนะคะ
คุณแม่คะเอาหนึ่งถาด
มีอะไรอ่ะ
แม่แนะนำหน่อยค่ะ มีอะไรบ้าง
ก็มีส่วนค่ะ
ว้าว
จะทอดเรื่อยๆอะค่ะ
มี
ทอดวัน1 กิโลแม่
ค่ะ มันเป็นตัวตัวค่ะสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นอกมันเยอะหลายตัว
ว้าว
ลง
1,000 โลไหม
ไม่ถึงค่ะ
หมื่น
แค่วันละหมื่น
ตัว
ไม่อยากคุยละหน้าแม่
แม่บอกชัดเลย
อันไหนแม่คะ
อันนี้มีอะไรบ้าง
มีหน้าอกน่องสะโพกค่ะ ขาปีกอันนี้แล้วก็มี
อุ้ยมีเครื่องในด้วยค่ะว้าว
ก็มีห่อหมกปลา
มีข้างในสดไหมคะเพื่อนหนูชอบกิน
ถ้ามีของสดค่ะ โอ้ไม่กินละหน่อยอ่ะ
แดกให้หมด
อุ้ยน่ามองข้างในคล้ายๆพี่ทิวเหมือนกันเนาะ
ไม่ หลอกกว่า
ที่จะให้พี่เคฟกับพี่จ๋าเนี่ยเดินมาคีบไก่ คีบไก่เสร็จไปนั่งที่โต๊ะนั่งเสร็จสั่งขนมจีนสั่งขนมจีนเสร็จขนมจีนมากินอธิบายความรู้สึกว่าเป็นยังไงแล้วก็ชวนเพื่อนๆที่มาเที่ยวกระบี่ให้มาแวะกินที่โกจ้อยแล้วเราก็กินเสร็จแล้วค่อยไปทำคิวเปิดข้างนอก เป็น feel
โอเค
โอเค
ตามมานะคะงั้นเราไปนอนดีกว่า
ไม่เชื่อเดี๋ยวต้อง test ให้ดูก่อนว่าอร่อย
หนูขอหยิบไปก่อนเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้มันต้องหั่นไหมคะ
ไม่ค่ะ
หรือมันเอาอะไรอันไหนสะโพกคะแม่
อก
กินอกเหรอ
มันต้องไก่สะโพก
อันนี้สะโพก
อกอันไหนคะแม่ หนึ่งโอเค นี่ค่ะ นี่เรายกไปเลยนะคะได้ค่ะคุณแม่จดให้ด้วย ต้องทำอะไรคะ
นี่เป็นนี้
เป็นไร
ตุ๊ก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 ตามลุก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 เราจะต้องเดินไปโต๊ะ
เอาเลย
ลุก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  อุ้ยน่ากินอ่ะ
อันนี้เป็นในส่วนของ น้ำยานะคะ
ฮาดาฮาดา
มีน้ำยาหรือเปล่า
ไม่มี
ฮาดา อันนี้เป็นน้ำยานะคะโอ้หลากหลายมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรมากินให้ทุกคนทายนะคะทายนะคะทายนะคะ
อยู่บนน้ำทุกคนดูสิคือตอนนี้เรากำลังจะข้ามไป ฝั่ง เกาะลันตา โอ้โห เซ็กซี่มากค่อยๆถอดเสื้อลงปลดเสื้อลง โอ้ยเซ็กซี่มากเลยมอน ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันเตาจ้า Oh my gosh Oh my gosh นี่จะบอกว่าวิวข้างหลังสวยมาก นะคะนี่ฟ้านะคะเราจะพาทุกคนไปดูข้างล่างกันเนาะพี่โม เอ้าทำงานสิช่วยทำงานหน่อยสิแล้วเราจะพาไปดูข้างล่างกันเนาะ
ในสวยมากเลยดูทะเลเลย
วิวทะเลเลยหนู
หนูอะ
เอ้า
君の虜になってしまえばきっと
บ้าก็พูดไปเรื่อยนี่ทุกคน โอ้สวยมากจึงสระอึ้งอ่ะนี่ทุกคนดูสิเหมือนในหนังเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหอีนี่มาถึงไม่เอาอะไรเลยถ่ายรูปอย่างเดียวนี่กูละสะใจ เราลงไปข้างล่างกันดีกว่าไปครับแอบเดินยากนิดนึงนะแต่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนิดเดียว โหพี่ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยนะพี่ โอ้ยสวยมากทุกคนดูสิ อ่ะให้ดูวิวใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง นี่มีประภาคารตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นพี่ๆทีมงานของเรานะคะ ยังไงอะ เนี่ยคนเนี้ยเขาไม่ยอมมาถ่ายรูปกับฉันฉันถ่ายเอง สวัสดีค่ะจูดี้ค่ะพี่กองกับคาเรนได้มานะคะ โอ้โห ดูดีแม่งไม่ช่วยกันทำงานเลยมัวแต่ถ่ายรูปคอนเทนต์ตัวเองอะพี่จอยพี่บอยดูไว้นะคะนี่แหละที่บอกว่าให้มาช่วยมุมบิ่มอะเขาไม่ช่วยเลยเขามาถ่ายคอนเทนต์ตัวเองอย่างเดียวเลย ไปดูพี่ใหม่ดีกว่า สวยมากเจ๊ โอ้ย จึงมาก ทุกคนจริงๆอ่ะเนี่ยไม่ใช่รายการจอยเดย์นะเป็นรายการอะไรอร่อยเลิศ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไร
ครัวคุณต๋อย
ไม่ใช่ค่ะแจ๋ว ตลกเกินนะ
ดำ ดำไม่ดำดำก็ดำไม่เคยฟัง ไออินเดีย
คนที่ไหนวะร้องเพลงแบบเนี้ย